ไกลขนาดนี้น่าจะปลอดภัยครับ อู้ จิ้มแต่ละทีครับ ชอบมากเลยลุยโคลนเนี่ย จึ๊บ อู้ โชว์พลังครับ ป๊าด เนี่ย ลวดลายสวยงามครับ คนขับผู้มีประสบการณ์นะ ด้วย การไล่โคลนน่ะ มันดูแล้วมันพลิ้วไปตามที่เขาทำเลยนะ ด้วย แต่ละตักของเขานี่ เต็มบึ๊บ เต็มบึ๊บเลยครับ ฉลาดในการทำงานมาก หาจับยากครับในโซนบ้านกรวด ด้วย การไล่โคลนครับ เอาไปต่อยอดได้ครับ ดูคลิปของเราแล้วก็ต่อยอดได้สบายๆ เลยครับ ถ้าใครขับไม่ค่อยเก่ง ถ้าคนเก่งแล้วก็ไม่ต้องไป <laughs> อะไรมากมาย เอาสไตล์ของตัวเองแล้วกัน เนี่ย สไตล์หัวหน้าจร๊ยเลยครับ สไตล์นี้หาดูยากครับ เล่นโคลนครับ โอ้ ป๊าด น่าจะมีปลาไหลนะ เฮ้ย เจอหรือเปล่า เจอไหม เอ้า ปลาไหลแล้ว ดูก่อน นู่น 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 ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นู่น จ้อย นู่น นู่นน่ะ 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 เออ นั่นแหละ เสร็จแล้วครับ หนึ่งตัว เออ โอ้ สวัสดีครับ เนี่ย ปลาตัวใหญ่อยู่ โอ้ เฮียไม่เอาปลาบ่
ไม่ฆ่าปลา
อ๋อ ไม่ฆ่าปลา ฮะ จับตัวเลงพอง แต่ว่าจับไปปล่อยด้วย